มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีแน่นเอียดเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลังผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
เออบรรเลง บรรเลง
ฮะ
ว่างไหมมาออกกำลังกายกันเว้ย
ทำงานจะมาชวนออกกำลังกายอะไรอ่ะ ออกกำลังกายอะไรพี่
นี่ไงตีแบต
ฮะ ตีแบด
จ้า
นี่ตลกใช่ไหมเนี่ย
เข้าแถวเลยไอ้บรรเลงไอ้บรรลัย
บร
บรรเลงกับบัวขาว
บรรเลงบัวขาวครับ
เออบรรเลงกับบัวขาวนี่เราจะเปิดร้านแล้วเนี่ยมีความพร้อมหรือยัง
มีครับ
เอาละในเมื่อพร้อมความพร้อมพร้อมแล้วเราจะเปิดร้านทั้งหมดแถวตรง
อะ
สูงอยู่สูงต่ำอยู่ต่ำปฏิบัติ แถวตรง หัวแถวนับ หัวแถวนับ ไม่ได้ยินเหรอบอกว่าหัวแถวนับ
ก็แล้วทำไมผู้จัดการไม่นับล่ะครับ
ใครบอกแก
ผมเนี่ยบอกเพราะผู้จัดการอยู่หัวแถว
ก็ได้ถ้างั้นนับจากท้ายแถวมาหัวแถว
เออ
โอเคนะ
ครับตี
นับจากท้ายแถวไปหัวแถวนับ นับจากท้ายแถวไปหัวแถวนับ ทำไมไม่นับ ไม่ได้ยินเหรอ
ผู้จัดการอะทำไมไม่นับ
ทำไมทำไมต้องเป็นฉัน
อ้าว ก็ก็ผู้จัดการอยู่ท้ายแถว ตีแล้วผมบางเลยเลย
โอ้โหไป
โอเค
ไป
ตีซะเซลล์ผมตายหมดแล้ว
ครับ ตั้งแต่รถเครื่องล้มนี่ไปเยอะเหมือนกันนะครับผู้จัดการครับ
ใช่ตอนลงหัวไถไป
แพ้วัคซีนแพ้วัคซีน
พูดเล่นเพื่อนเล่นเหรอ
ตามผู้จัดการได้ไงวะ
ทั้งหมดแถวตั้ง ในเมื่อพร้อมแล้วเราก็จะเตรียมตัวปฏิบัติแล้วเราก็จะเปิดร้าน
ครับ
ครับ
แล้วไอ้มุมประทับใจไอ้ความประทับใจให้กับลูกค้าเนี่ยที่ฉันให้ไปน่ะเป็นไงเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ไหน
นี่ครับพัมพัม มออุมอมุมปอรออะประทอไม่หันอากาศบอไม้ทับจอสระไอใจมุมประ
รวมเป็น
ไม่ประทับจุม
นี่มุมประทับใจ ที่ด้านนี้ครับตั้งโซฟีไว้ให้
โซฟา
แต่ให้นั่งฟรีครับ
ฮะ
แต่ให้นั่งฟรี
โอ้ยถูกใจมาก
ได้รางวัลนะ
เอาละและกิจกรรมครั้งนี้นะลูกค้าเนี่ยจะเป็นคนให้คะแนน
ครับ
ครับ
ถ้าใครได้คะแนนสูงสุดคนนั้นก็จะได้เป็นพนักงานดีเด้อ
ดีเด่น
ดีเด่น
ดีเด้อดีเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเบาๆครับ
อะไร
ขนาดเราเอ่ยชื่อเขานะครับ เขายังไม่รับรู้เลยครับ ผมว่าอาจารย์เขาถอดจิตไปแล้วล่ะครับ
ไหน
โอ้ย ยังงีบยังงีบอยู่
อย่าไปจับอย่าไปจับกล้องอย่าไปจับ เอาละเมื่อกี้ที่บอกแล้วไงว่ากิจกรรมนี้นะลูกค้าจะเป็นคนให้คะแนน
ครับ
ครับ
และเกิดใครได้คะแนนสูงสุดคุณก็จะได้เป็นพนักงานดีเด่น
โอ้ยผมเลยผมเลย
จะได้โบนัสพิเศษ
ไอ
โห
้
นะเมื่อพร้อมแล้วงั้นพวกเราเปิดร้าน
นะ
ดาว
โอ้โหเตะด้วย
มีหน้ามีหน้าแอบเอาไปเก็บ ดูแลร้านแล้วก็ต้อนรับลูกค้าด้วยให้เขาประทับใจเข้าใจไหม
ครับผม
ดีมาก
ตีสองเด้ง
ผู้จัดการไปพักผ่อนนะครับเพิ่งฉีดวัคซีนมาครับ
ครับผม
นี่วัคซีนนะ
วัคซีนบาดทะยัก
เออใช่เลย
เข็มที่สามละ
มีบัตรพลิงนะ ดูแลไว้เดี๋ยวดูแล
เฮ้ย
เออ
ฮะ
เฮ้ยบ้าเราเดินทะลุกระจก
อ้าว เอ้าเอ็งเดินทะลุกระจกได้ไหมเหรอ
ออกออกนี้
อ้าวสวัสดีวัยรุ่น
อันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ออโต้แบกศูนย์บริการรถยนต์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นยินดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่พูดไม่ทันไอ้นี่พูดไม่ทันไอ้นี่พูดไม่ทัน
ขอขอขอ
ไอ้นี่พูดไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขอความพร้อมเพรียงหน่อยครับ
เออรอตัวหน้าด้วย
เอา
เออ
อ่า
มาไป
เมื่อกี้บอกแล้วไงสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า
นี่นี่ไงครับลูกค้าจะได้ประทับ
ใช่ครับ อ๋อนี่ผู้จัดการใช่ไหมครับ
ครับผม
ลูกลูกน้องคนไม่มีความเพียงพอคุณทำให้เขาดูดีกว่า
อ่ามามา
ดูนี่ ถอยไป
อ่าดูพร้อมกันครับสองคนนี่พร้อมกัน
มันเข้ามาครับสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ศูนย์บริการ
ออโต้แบกน่าน่าน่า
เห็นไหมเห็นไหมไม่ต้องตีเองได้ เอาดีดี
ได้ครับ
อ๋อสวัสดีครับผู้จัดการครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวลูก
ครับผม
เมื่อกี้ผู้จัดการเข้ามา
น้องดูแล
ได้ครับ
ทางไหนครับ
ผมเข้ามาทางนี่ประตูลับ
อ๋อไม่ได้ทะลุกระจกมาใช่ไหมครับ
ไม่เมื่อกี้รีบโดนตะปูเกี่ยวเทียบไม่เข้า ไปดูแลด้วย
อ่า
อ่ะ
สวัสดีวัยรุ่น
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ออโต้แบกศูนย์บริการรถยนต์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นยินดีต้อนรับครับ
ออโต้แม็กศูนย์บริการรถยนต์อันดับหนึ่ง ยินดีต้อนรับครับ
อืมโอ้โหบริการดีนะพูดจาชัดเจน
บอกเข้าไปเราชื่ออะไรเออ
แนะนำหน่อยฮะ แล้วผมชื่ออะไร
สมเพศ
อ๋อ
อ่ะบอกเขาไปเราชื่ออะไร
ขอโทษครับงั้นผมขออยู่ด้วยเลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับอยู่เป็นเพื่อนกันครับ
ครับผม ครับผม
อ๋อนี่ผู้จัดการร้านใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอแนะนำตัวให้รู้จักเลยผมในนามของสมเพศ
ผมเวทนา
ครับผม
งั้นผมไปก่อนดีกว่าครับทำไมครับกลัวจะอนาถาด้วย
ทำไมฮะ อ่าอันนี้ชื่อผมสองคนครับ
เฮ้ยผมอยู่ดีกว่าไหมดีครับโอเคครับโอเค
อยู่ดีกว่าครับเออวันนี้ผมมา ถ่วงล้อครับ
ผมจะมาถ่วงน้ำครับ
ไม่ใช่ครับผมเนี่ยอาจจะมาเปลี่ยนน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง
อืมผมจะเปลี่ยนน้ำมันพรายฮะ
ส่วนเพื่อนผม
ไม่ใช่
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
นี่ต้องใส่น้ำปลาร้าเชิญยิ้มเยอะๆนี่ มันสีเด่นนัวๆสวัสดีครับร้านน้ำปลาร้าเชิญครับ
สวัสดีครับ เอ้าเอาเอาโทษครับผมมาผิดร้าน
อะไรอ่ะ
ผมตั้งใจจะมาร้านน้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนแล้วนี่ก็นี่แหละร้านน้ำปลาร้าเชิญยิ้มแต่เชิญครับไง
เอา เอา เชิญยิ้มตกลงเชิญยิ้มหรือเชิญครับ
เชิญครับ
ฮะ
เชิญยิ้มครับ
อ๋อถูกถูกถูกแล้ว
เออ นี่ไงนี่ไงที่
เออที่สั่งไว้ไหม
ที่สั่งไว้เมื่อกี้นี่ใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับได้แล้วครับซอยจุ แล้วก็ราบปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่างนั่นแหละจะให้ขำขันหยอกๆหน่อยไง
<laughs> เฮ้ยสุดยอด
รับรองว่าอร่อยแน่นอนเพราะว่าเราปรุงด้วยนี่เลยนี่เลยน้ำปลาร้าเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีการันตีความแซ่บ
จริงไหมครับ โอ้โห
สะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนูครับ
โอ้โหขายเก่งมากเลยนะครับ
ว่าธรรมดา
เอางี้ผมเอาเอาน้ำปลาร้ากลับบ้านสองขวดครับ
อุ้ยได้เลยครับได้เลยครับนี่จะบอกให้เลยนะว่าน้ำปลาร้าเราตอนนี้เนี่ยขายดีมาก
อ่า
ตอนนี้ของจะไม่พอขายอยู่แล้วครับ
จริงปะเนี่ยโอ้โหงั้นต้องสั่งตุนไว้แล้ว
จริงๆนี่แหละครับน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนี่จะบอกให้เลย
อ่า
ซื้อไปกินก็แซ่บหลายรับไปขายก็รวย
โอ้โหสโลแกนดี
ใช่
นี่จัดให้เลย
ได้ครับ
เอามาโหลนึงก่อน
ครับ
ไอ้ พี่เหยียน เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหเดินหัวเราะมาแต่ไกลเลย
สองปีจะลำบากไหมเนี่ยหัวร้อยไหนฉันร้องไห้
อ้าว ร้องไห้เหรอเนี่ยโอ้ตายแล้วแล้วเป็นไปเศร้าเรื่องอะไรมาเนี่ย
สองปีจะลำบากไหมเนี่ย
ปีจะลำบากไหมเนี่ยนี่ใครตายไหมเนี่ย
แกไงตาย
นี่ผมตายแล้วเหรอเนี่ย
เออ
เฮ้ยถ้าผมตายผมจะเป็นผีแล้วบีบคอพี่คนแรก
ยังไม่ตาย
แล้วมาแช่งผมทำไมอ่ะ
ก็ถามเลยดิเป็นทหารนี่มันลำบากไหมฮะ
โอ้โหเป็นเป็นทหารลำบากนะพี่แต่ก็ไม่ลำบากหรอกถือว่าได้รับใช้ชาติแล้วก็ได้จัดระเบียบวินัยในตัวเองนะ
เหรอ
เออ
โอ้โหต้องสองปีไม่เท่าเลยจะลำบากไหมเนี่ย
นี่พี่เหยิน
อะไร
อย่าบอกนะว่าพี่ไปจับใบแดงได้เป็นทหารน่ะ
เปล่าฉันไม่ได้เป็นแต่แฟนฉันเป็น สวัสดีที่รักสวัสดี
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่าบอกนะว่าพี่สองคนเป็นแฟนกันน่ะ
ใช่
โอ้โหหมายป่าเดียวกัน
ไปดีกว่าเดี๋ยวขอตัวนะคะเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านไปรีบผัดกันป้อนน้ำปลาร้าเชิญยิ้ม ป้อนตัวเองป้อนเนอะผัดกันป้อน
เพียวๆเลยนะ
พี่เหยินพี่เหยินบอกเขาด้วยว่าผมเป็น เอฟ ซี นะหมอปลา
เฮ้ยผมไม่ใช่หมอปลานะผมแย่
ใช่ครับ เออชอบป่ะเราไปจับสัมภเวสีกันดีกว่า ไม่น่าเชื่อเลยเป็นไม้ป้าเดียวกัน
รู้นะว่าคุณก็คิดถึงงานกาชาดคิดถึงการเดินช้อปปิ้งกับบรรยากาศผู้คนมากมายเสียงหัวเราะคิดถึงความสนุกจากการลุ้นรางวัลเราก็คิดถึงเตรียมตัวให้พร้อมเราจะชวนคุณเที่ยวงานกาชาดออนไลน์กันอีกปี สิบสี่ วันกับประสบการณ์สนุกสร้างสุขทุกมิติ สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้คลิกสนุกสุขใจได้กุศลพร้อมกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์ ดอท คอม
เปิดศักราชใหม่
ปัญญาตลาดแตก
เปิดศึกตลาดแตกพ่อค้าแม่ค้าตลาดดังทั่วไทย ตั้งราคาสินค้าแปลก
มาแล้วครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
แต่ว่าประมาณพันสองอะค่ะ
ตอนแรกว่าจะตอบหนึ่งแสนครับผม
หัวหน้าตลาดเป็นคนตัดสิน
คือหนูไม่มีสิทธิ์เลือกไงถ้าหนูมีสิทธิ์เขียนหนูจะเขียนราคาให้ดูเลย
ต้องเลือกคำตอบจากลูกทีม
โอ้
ตอบถูกเตรียมเจอปรากฏการณ์ตลาดแตก
รับไปเลย เอามาหมดเลยมาให้หมดเลย ปัญญาตลาดแตก
เปิดตลาดวันแรกจันทร์ที่สามมกราคมนี้หนึ่งทุ่มตรง
เงาเผาขนอังคาร
ครับผมคือสำหรับสมาชิกบัตร พี ที Max Card นะครับใช้บริการครบ สามพัน บาทรับคูปองชิงน้ำมันทุกเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทเลยครับ
หมื่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
มีแค่นี้เหรอน้อง
คุณลูกค้าครับฟังครับก็คือในช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้นะครับต้องรีบนะครับเพราะว่าเรามีรางวัลใหญ่รออยู่อีกสามรางวัลครับ
อะไรครับ
เป็นบัตรเติมน้ำมันครับ หกหมื่น บาท เก้าหมื่น บาท หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทรวมมูลค่าทั้งสิ้น หกแสน บาทครับ
โอ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะ
ครับผมและนี่นะครับตอนนี้นะครับเรามีกิจกรรมดูแลดุจ วี ไอ พี มีคะแนนให้ด้วยครับ
อ๋อมีคะแนนที่ยังไงพี่ไม่เข้าใจ
คะแนนเรามีตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบคะแนนครับศูนย์ก็คือแย่ ห้าต้องปรับปรุงเจ็ดดีพอใช้แล้วก็สิบนี่ดีเยี่ยมครับ
โอ้โหอย่างนั้นน้องโอ้โหบริการดีอย่างนี้เอาไปคนละสองร้อยคะแนน
เฮ้ยขอบคุณครับ
ผู้จัดการเอาไปห้าสิบคะแนนเลยให้เปล่าๆเลยให้เฉยๆเลย
อย่างนี้แล้วผมจะร่วมกิจกรรมได้ยังไงล่ะครับ
ก็เพียงมาใช้บริการที่ออโต้แบคของเราเท่านั้นเองครับนี่ครับเรามีมุมประทับใจให้ครับนี่มาตรงนี้เลยครับ
มีแบบโชว์รูม
เชิญประทับเลยครับ
มีการบริการไหมครับผู้จัดการ
นั่งได้เลยครับนั่งได้เลยสบาย
เอ๊ะแค่เก้าอี้นั่งแล้วมาประทับใจตรงไหน
ประทับใจมีอะไร
ท่านจะผ่อนคลายมากขึ้นฮะ
ทำไมฮะ
อ่ะดูผมมาเนี่ยเหนื่อยร้อนๆเนี่ยผมต้องทำอะไร
อ้าวไม่ต้องห่วงครับเราให้กินโดนัทคนละอันเลย
ได้ ยางรถยนต์นะผู้จัดการ
ครับผม
ครับผม
ร้านนี้ตลก
แต่ว่าอันนี้อร่อยครับ
โอ้ยเอาออกขอโทษเอาเอาไม่เอาไม่ออกติด
แต่ว่ายางอันนี้อร่อยนะครับ
อร่อยยังไง
เพราะนี่ครับมิชลินรับรองครับ
ไม่ใช่อาหาร
ไม่ใช่มิชลินสตาร์
อ๋อเหรอครับ
คุณทำอะไรกันฮะแถวนี้น่ามาซื้อบ้านอยู่
ทำไมครับ
เงียบดีเหลือเกิน
นี่เขาเล่นมุกขนาดนี้บอก
เงียบอย่างนี้สร้างสุสานดีกว่าครับ
บริการนี้ประทับใจบริการครับ
กำลังจะบอกนี่ครับว่าถ้าคุณลูกค้ามาเหนื่อยๆด้วยนะครับเราก็มีผ้าเย็นบริการ
อ่ะผ้าเย็นมาสิมาสิ
อ่านี่ผ้าเย็นครับ
พร้อมไหมครับรับผ้าเย็นนะครับ
รับผ้าเย็นครับ
ผ้าเย็น
อุ้ยตายแล้วน่าอิจฉาจังเลยอ่ะ
อิจฉาก็ทำไม
ทำไมเขามีผ้าเย็นทำไมผมไม่มี
เฮ้ยไอ้บรรเลงเอาผ้าเย็นมาอีกผืนนึง
เตรียมมาผืนเดียว
ได้คุณลูกค้าเลยครับผ้าเย็นมีผืนเดียวอีกผืนเป็นผ้าคีริ้วเอาไหม
อ่าไม่ได้ไม่ได้
นี่เย็นมากครับเย็นจนหิมะเกาะเลยครับ
โอ้โหบริการดีมาก
อันนี้ขอขอขอเป็นน้ำสักขวดได้ไหม
อ๋อน้ำเหรอครับอ๋อน้ำเย็นๆได้ครับบรรเลงครับ
ครับ
เฮ้ยเป็นไง ชื่นใจเฮ้ยเย็นมันเย็นมันเย็น มันเย็น มีอะไรมีอะไรครับคุณลูกค้า
คุณเอาน้ำอะไรให้ผมกินเนี่ยอ่ะกินแล้วมันรู้สึกมันไม่สบาย
เฮ้ย
เฮ้ยไงเนี่ยคุณทำอะไรเพื่อนผมเนี่ย
ทำไมไม่สบายอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำเป็นน้ำเป็นสิริมงคลนะครับหลวงพ่อปลุกเสกให้นะครับ
ฮะ
เป็นน้ำมนต์นะครับผสมกับน้ำแร่
แล้วตอนน้ำมนต์ให้เพื่อนกินบ้าปะเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ
กินอึกแรกรู้สึกไงครับ
รู้สึกร้อนอกร้อนใจ
อึกที่สอง
ขั้นเนื้อขั้นตัว
อึกที่สาม
จะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอาการเขาเป็นอย่างนี้ เฮ้ยคุณทำอะไรกับเพื่อนผมเนี่ย
ใจเย็นครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเอาได้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนคุณเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่นี่นี่ลักษณะนี้คุณต้องเป็นคนละครึ่งแน่นอนเลย
ครึ่งอะไร
ครึ่งผีครึ่งคน
นี่คุณไปเล่นอะไรกับเพื่อนผมเนี่ย
ทำอะไรกันเนี่ยผมให้ศูนย์ double ศูนย์
ได้
เพื่อนคุณทำ
มันมีอะไรที่บริการที่มันบันเทิงกว่านี้ไหม
เออ
อยากบันเทิงเอาแบบเต้นนะฮะ
ฮะ
เอาไหมเต้นไหมฮะ
dancing
มีเต้นเหรอ
ผมมีสวยๆให้เลยๆสองคน
สวย
นางรำจากเมื่อก่อนนี่ป่าสักดัง
ป่าสัก
แล้วก็
ดาราน้อย
ดาราน้อย
ดาราน้อยที่
ชลบุรี
สระบุรี ไม่ได้เรานะชลบุรี
เออ
เออเออป่าสัก
อะไรเนี่ย
ป่าสักสระบุรี
นั่น แค่นั่นแค่ป่าสัก
อันนี้ป่าอะไร
ป่าช้า
อ่าป่าช้าอยู่นี่
เป็นหางเครื่องจากเวทีทุบเลย
เวทีไทย
เวทีไทย
เขาทุบไปแล้ว
อ้าวเวทีไทยไม่ใช่
อ๋อ
มังเสเล
ไปใช่
เออเอามังเสเลมาเลย
อ๋อมามา
มาเลยแดนเซอร์มาเลย
มังเสเล
นี่เวทีทอง เฮ้ยเฮ้ย ผมมือครับคุณครับผมมือ
โอ้ย ผู้จัดการ
เป็นไงครับ
ที่แรกผมนึกว่าคุณล้อเล่น
อ่า
นึกเอาพวกหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่มาหลอกผม
ไม่มี
โอ้โหอันนี้คุยกันนะนางเราฮะ
สวยมากเดี๋ยว เดี๋ยว ขอคล้องมาอะไรหน่อยครับ
<laughs>
คนละมาลัยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
กูบอกนะ
จัดการครับ
มีอะไรครับคุณลูกค้า
แปลว่าไม่ได้ไม่ได้ก็ส่งมา
ใจชอบคนไหนเข้าไปได้เลย
เออโค้ง
โค้งโค้ง
น้องครับน้องสวย
ค่ะ
เซ็กซี่
ค่ะ
น่ารักถามจริงอ่ะ มีแฟนหรือยังจ๊ะ
อ้าว
มีแฟนยัง
ฉันหนูเหรอ
จ้า
จริงเปล่า ไอ้
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอ
นั่นแหละ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ดื่มกาแฟหน่อยดีกว่า กาแฟเชิญยิ้มกาแฟอารมณ์ดี โหยมีทั้งกาแฟชาไทยโกโก้และก็ชาเขียวเอาชาไทยดีกว่า โอ้โหมีจอ แอล ซี ดี ด้วย อย่างนี้ถ้าบริษัทห้างร้านอพาร์ตเมนต์หรือว่าหอพักไหนได้เป็นเจ้าของนะ ก็จะสามารถต่อยอดธุรกิจโฆษณาสินค้าได้ด้วย
ถ้าน้องสนใจนะโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สาม แปด หนึ่ง ห้า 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 เฟซบุ๊กกาแฟเชิญยิ้ม
โอ้ยสนใจเลยพี่เดี๋ยวเข้าไปดูในเพจแต่ตอนนี้ผมต้องเก็บเงินก่อนครับเพราะว่ามัน
อืม อืม หนาวเหรอ
ช็อต ช็อตเงิน ดื่มกาแฟดีกว่าฟับฟับ อ่าเชิญยิ้มอารมณ์ดี
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
ครับ
ทำไมหน้าตาแกดูหมองๆวะ เฮ้ยเดี๋ยวฉันดูดวงให้ไหม ลองดูนะ
ครับ
แกเกิดวันอะไรวันเดือนปีเกิดว่ามา
เออผมเกิดวันจันทร์เดือนเจ็ดปีจอบ้านอยู่พิจิตรมีอาชีพขายจิ้มจุ่มครับ
เดี๋ยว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 เอาแค่วันเดือนปีเกิด
วันจันทร์เดือนเจ็ดปีจอไง
โอ้โหตาไปโดนสีอะไรมาเนี่ย อืมเดือนเจ็ดปีจอนะ
ครับ
เอาลายมือมา ลงมือ คุณพระช่วย
นี่ดวงผมไม่ดีเหรอครับ
นี่แกไม่มีลายมือเลยฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือมากใช่ไหมเนี่ย ล้อเล่น
ร้านไหนก็ฉีด
อืม เอ้ยโอ้โหแกทำใจดีๆไว้นะ
ทำไมครับ
เฮ้ย เมียแกกำลังจะมีชู้ กับคนใกล้ตัวนี่แหละ
เฮ้ย อย่าให้รู้นะว่าเป็นใคร นี่ถ้าผมรู้นะผมจะยิงมันจะแทงมันจะล้วงตับล้วงไตล้วงไส้พุงมันมากินดิบๆเลย
ตายตั้งแต่ยิงปืนแล้ว
โอ้โหนี่ มันเป็นใครนะ
ระวังตัวระวังตัวเออ
พี่แอนค่ะ รอนานไหมคะที่รัก
วีวี
เอ้ย แกรู้จักแฟนฉันด้วยเหรอ
รู้ดิพี่ ไอ้เนี่ยมันเมียฉัน โอ้ยเป็นชู้กับคนใกล้ตัวใกล้ตัวจริงๆไหนมือมาดูมั่ง นี่ไง ไอ้หมอดวงแกกำลังจะถึงฆาต ฉันจะฆ่าแก
ใครจะอยู่ให้แกฆ่าล่ะ
พี่แอนมาด้วย
โอ้โหพี่ โอ้ไปกันหมดเลยฉันจะตามไปฆ่าพวกแก เฮ้ยถึงนี้
ครั้งแรกของ
รู้นะว่าคุณก็คิดถึงงานกาชาดคิดถึงการเดินช้อปปิ้งกับบรรยากาศผู้คนมากมายเสียงหัวเราะคิดถึงความสนุกจากการลุ้นรางวัลเราก็คิดถึงเตรียมตัวให้พร้อมเราจะชวนคุณเที่ยวงานกาชาดออนไลน์กันอีกปี สิบสี่ วันแต่ประสบการณ์สนุกสร้างสุขทุกมิติ สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้คลิกสนุกสุขใจได้กุศลพร้อมกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์ ดอท คอม
เปิดศักราชใหม่
ปัญญาตลาดแตก
เปิดศึกตลาดแตกพ่อค้าแม่ค้าตลาดดังทั่วไทย ตั้งราคาสินค้าแปลก
มาแล้วครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
แต่ว่าประมาณพันสองอะค่ะ
ตอนแรกว่าจะตอบหนึ่งแสนครับผม
หัวหน้าตลาดเป็นคนตัดสิน
คือหนูไม่มีสิทธิ์เลือกไงถ้าหนูมีสิทธิ์เขียนหนูจะเขียนราคาให้ดูเลย
ต้องเลือกคำตอบจากลูกทีม
โอ้
ตอบถูกเตรียมเจอปรากฏการณ์ตลาดแตก
รับไปเล
เอามาหมดเลยมาให้หมดเลย ปัญญาตลาดแตก
เปิดตลาดวันแรกจันทร์ที่สามมกราคมนี้หนึ่งทุ่มตรง
เงาเผาขนอังคารนี้มาสนุกสนานกับการเผาความลับของซุปตาเจ้าของฉายาสั้นเสมอหูใบเตยอาสยามกับการเผาเรื่องราวเหล่านี้
มีเรื่องขับรถของพี่เตยค่ะซิ่งมากค่ะ
น้องเตยเนี่ยนะเป็นคนขับรถซิ่ง
ที่บ้านพี่เตยตอนนี้ไม่มีใครนั่งรถที่พี่เตยขับเลยค่ะกลัวทุกคนกลัวหมดเลยค่ะคนนี้คือเจ้าแม่ตกเครื่องบินค่ะ
เป็นยังไงฮะ
ได้ยินเขาเรียกแล้วก็ลังเลว่าอุ๊ย เค เอฟ ซี เราก็เพิ่งได้สุดท้ายนั่งกินข้าวสวยๆแล้วก็ลุกไปจองตั๋วใหม่ค่ะง่ายๆเลยง่ายๆเลยเคยทำแหวนของแม่สามีหายด้วยครับ
อุ้ย
เป็นแหวนที่สวยมากครับเป็นแหวนสะสมของคุณแม่ครับอยากได้มาก
ไม่ได้ชอบรูปร่างเขา
ชอบอะไรคะ
พี่ชอบใบหน้าเขา
อ๋อใบหน้าเขาสวย
ไม่หน้าเขาเหมือนพ่อพี่ ผู้หญิงชอบผู้หญิงหน้าเหมือนพ่อบอกตรงๆเลยชื่อน้องอะไรนะติ้งโหน่ง
ติ้งโหน่ง
เลิกงานแล้วมีใครไปส่งหรือยัง
พี่จะไปส่งเหรอ
กูก็ไม่กล้า
อ้าว
ทำไมล่ะครับพี่จะเต้นยังไงนะ
เริ่มต้นเลยก็ไปโค้งน้องเขาได้เลยครับรอบนี้เราเปิดให้ฟรีครับ
เปิดฟรี
เปิดฟรี
เปิดฟรีครับ
เปิดฟรีเต้นกับใครก็ได้
ใครก็ได้
โค้งกับใครก็ได้
ครับผม
ดนตรีมา
ซัดเทเต็มที่เลย
มาจ้า ใจกับออโต้แบ็คคอมโบจ้า
มาค่ะมาค่ะมาเลยมาเลย
หมดรอบซะได้
ยังไม่ได้ออก step เลยเนี่ย
ไม่ยังไม่ได้ออก step เลย
ยั่วยั่ว
ศูนย์นี้เขาบริการดี
บริการยังไงคะแนนผม
ก็คือรอบต่อไปเนี่ยเป็นของคุณเวทนาครับเพราะว่าคุณเวทนาเนี่ยใช้บริการไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับก็ได้สิทธิ์โค้งหนึ่งเพลงครับ
โอเคดนตรี
เต็มที่เลยครับคุณเวทนา
เขาเต้นได้ด้วย
อะไรคะนะนะ
กลัวอะไรกลัวอะไร
ใจเมื่อกี้หนูเห็นเห็ดหูหนู
เฮ้ยน้องทำไมเพื่อนพี่เต้นน้อยจังอะ
ก็
มันแป๊บเดียวได้
คือว่าเขาใช้ไปแค่ หนึ่งพัน ครับ หนึ่งพัน ก็ได้หนึ่งรอบครับ
อ๋อพันเดียวได้หนึ่งรอบโอ้โห
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้สิบพี่พี่พี่ทำไปสามพันพี่ขอสามรอบ
ได้ได้เลยครับ
คนเดียวสามรอบ
ครับผม สามพัน ก็สามรอบจัดไปเลยครับ
ดนตรี
ดนตรีนะ
นั่น
นะ
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
หมดไปแล้วครับสามรอบ เฮ้ยอะไร
อุ๊ย
โอ้ย
ลูกค้าเส้นยึดนะลูกค้าเก่งรัดเก่งรัด
น้อง ผู้จัดการครับ
ครับผม
อะไรฮะมันคืออะไรฮะอะไรสามรอบตรงไหน
เอ้า
นี่ผมได้เก้าเดียวเองนะเนี่ย
สามพัน
ก็เมื่อกี้นี่พี่ไม่ได้ยินเหรอครับเอา
มันสามรอบตรงไหน
เอาช้าๆชัดๆนะครับ
เออ อย่าโกงกันดิครับ
ไม่โกงครับตั้งใจฟังนะครับ
ตั้งใจครับ
ครับ
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร สามปิดก็สามรอบครับ
อ่า
โอ้โห ถ้ามาเร็วขนาดนี้ต้องตีไปเล่นกันเหนื่อยตายหรอครับเอางี้ดีกว่าถ้ามาเร็วขนาดนี้ผมเหมาแบบนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวเอารถผมทั้งคันนะครับ
ครับ
ไปรื้อออกให้หมด รื้อทุกชิ้นและประกอบใหม่เลยนะครับ
โอ้โห
เอาแบบนั้นเลย
ยอมเสียเวลา
ยอมเสียเวลายอมเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดกี่รอบก็ได้ขอให้ผมเต้นกับน้องเขา
ค่าใช้จ่ายไม่อั้นใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
งั้นเอานกหวีดไป
ไม่ต้อง
ทำไมฮะ
แล้วจะที่ไหนเป่า
พี่ไอมี เตรียมมา
เฮ้ยเอามาได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เป่าเองพี่อยากจะหยุดเต้นมาอะไรเดี๋ยวพี่เป่าพี่เอง
โอ้ยเอาเขาเหมานะ
อยากเต้นอยากเต้น
แต่พี่ เหมาน้องสองคนเลย
โอ้ได้ค่ะ
เต้นคู่กับพี่
ได้ค่ะ
ไม่แบ่ง
ไม่ต้องมีหน้าที่เดี๋ยวใครเข้ามาขู่เลย ไอ้มายืนนะ
เฮ้ยยังไม่เข้าเลย
อยากเต้น
เคลียร์เคลียร์
อยากเต้นนะคะ
ได้เลย
ได้ค่ะ
เก็บไว้เก็บนกหวีดไว้
น้องเต้นกับพี่
ค่ะ
จัดให้ค่ะ
ไม่มีใครค่ะ
ดนตรี
ค่ะ
เต็มที่
ไปค่ะ เยอะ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  ลากไปหมุนไปหมุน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  วู้ เออหมุนไปหมุนไปตีลังกาตีลังกา อ้าว
ไหวไหมพี่ไหวเปล่า
หมุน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  ไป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 เออ วู้ วู้ ลากไปหมุนไปหมุนไป เออ
เอ้ย โชว์จระเข้
เวียงไปเวียงไป
ชอบชอบ
หมุนหมุนหมุน
เฮ้ย
ก็อ้าว
โอ้โหเต้นคุ้มเลย
สุดยอดเลยครับอึดมากเลยครับ
เองสองคน
ครับ
เอาไปสิบเลย
โอ้โห เอาไปสิบคะแนน
สิบนิ้ว
อะไรเนี่ย
อ้าว
ถ้าไปเคยเป็นปากของตลาดไหม
ไม่เคยฮะ แล้ววันนี้
จะไปแซวอะไรเขาล่ะ
ร้านน้ำปลาร้านะฮะเชิญยิ้มของเรา จะมีคุณเคยไปเล่นเปล่า
ไม่เคยไม่เคยไป
เอาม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 าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขียนเสือให้วัว
ดัง
ไอ้ตัง
ให้ทำไมอ่ะ
ฉันเป็นคนเลว